รายงานนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice โรงเรียนสิรินธร อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ประเภทของนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาการจัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน ด้านบูลลี่ ชื่อวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาการจัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียนด้านบูลลี่ โดยใช้นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียน โครงการแนะแนวสร้างสรรค์ป้องกันบูลลี่ ด้วยพลัง วาย ซี สิรินธร ปัญหาการบูลลี่ในสถานศึกษา เป็นปัญหาที่มีความสำคัญ และส่งผลกระทบต่อการพัฒนาทางอารมณ์ จิตใจ และสังคมของนักเรียน จากการสำรวจสถานการณ์ภายในโรงเรียนสิรินธรพบว่า ปัญหาการบูลลี่ระหว่างนักเรียน ยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไข เพราะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของนักเรียน ทำให้เกิดความเครียด ซึมเศร้า ไม่อยากมาโรงเรียน หรือแม้กระทั่งนำไปสู่ปัญหาการเรียนที่ถดถอย เพื่อลดปัญหาการบูลลี่ และสร้างสังคมโรงเรียนที่ปลอดภัย โรงเรียนสิรินธรจึงได้พัฒนา โครงการแนะแนวสร้างสรรค์ ป้องกันบูลลี่ ด้วยพลัง วาย ซี สิรินธร โดยใช้แนวทาง แนะแนวเชิงรุก และทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมของแบนดูรา ดำเนินโครงการโดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม และมีประสิทธิภาพดังนี้ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ มีการวิเคราะห์ปัญหา สำรวจ และจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับปัญหา โดยมีนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา เป็นแกนนำในการดำเนินการ วางแผนการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายความร่วมมือ คัดเลือก และอบรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา เช่น การให้คำปรึกษาเบื้องต้น เทคนิคการจัดการกับการบูลลี่ เช่น การไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้ง เป็นต้น สอง ขั้นดำเนินการ จัดกิจกรรมสร้างความตระหนัก เช่น วาย ซี Talk and Care เสียงตามสายให้ความรู้เกี่ยวกับการบูลลี่ กิจกรรม วาย ซี Mental Health Day รายการให้ความรู้หน้าเสาธงต่อต้านการบูลลี่ จัดให้มีการบริการให้คำปรึกษาสำหรับนักเรียนที่ตกเป็นเหยื่อของการบูลลี่ เชิญจิตแพทย์ ให้ความรู้แก่นักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะชีวิต Free Your Mind ให้นักเรียนทุกคน ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ ให้นักเรียนสามารถจัดการปัญหาเมื่อต้องพบการบูลลี่ ให้ความรู้และสนับสนุนให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา โรงเรียนร่วมมือกับโรงพยาบาลสุรินทร์จัดตั้งสิรินกรีนคลินิก คลินิกให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต โดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต ขั้นตรวจสอบ ประเมินผลผ่านแบบทดสอบ การสังเกตพฤติกรรม ขั้นปรับปรุงแก้ไข ปรับปรุงมาตรการ และขยายผลสู่โรงเรียนเครือข่าย การพัฒนาการจัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียนด้านบูลลี่ ด้วยโครงการ แนะแนวสร้างสรรค์ป้องกันบูลลี่ ด้วยพลัง วาย ซี สิรินธร โดยใช้นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา เป็นกลไกสำคัญ ในการขับเคลื่อนการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียน เกิดผลลัพธ์ดังนี้ ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนร้อยละเก้าสิบ รู้สึกว่าโรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยมากขึ้น นักเรียนที่เคยตกเป็นเหยื่อการบูลลี่ ร้อยละแปดสิบห้า ระบุว่าปัญหาการบูลลี่ลดลง และมีพื้นที่ขอรับคำปรึกษามากขึ้น พัฒนาทักษะชีวิต และการจัดการอารมณ์ของนักเรียน นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ร้อยละเก้าสิบห้า สามารถใช้แนวทางการควบคุมอารมณ์ และลดการใช้ความรุนแรงตอบโต้ อัตราการตอบโต้ด้วยความรุนแรงลดลง จากร้อยละหกสิบ เหลือเพียงร้อยละยี่สิบ เพิ่มอัตราแจ้งเหตุและการขอรับคำปรึกษา จำนวนการแจ้งปัญหาการบูลลี่ ผ่านเซฟโซนห้องแห่งความลับ และกล่องหรรษาทุกปัญหามีทางแก้ เพิ่มขึ้นร้อยละสี่สิบ ลดอัตราการเกิดเหตุการณ์บูลลี่ในโรงเรียน จากรายงานสถิติก่อนและหลังดำเนินโครงการพบว่า อัตราการบูลลี่ในโรงเรียนลดลงจาก สิบห้า กรณีต่อเดือน เหลือ สามถึงห้า กรณีต่อเดือน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา พัฒนาและเสริมสร้างภาวะผู้นำของนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา ได้รับการฝึกฝนทักษะ การเป็นผู้นำ การให้คำปรึกษา และการทำงานเป็นทีมอย่างเป็นระบบ นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา ได้รับการอบรม การแนะแนว และเทคนิคการช่วยเหลือเพื่อน สามารถให้คำปรึกษาเพื่อนนักเรียนได้มากกว่า ห้าสิบ กรณีต่อเดือน ขยายบทบาทของนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา สู่การเป็นผู้นำในเครือข่ายแนะแนวระดับจังหวัดดังนี้ นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาได้รับเชิญเป็นวิทยากร ในโรงเรียนเครือข่าย สาม แห่ง คือ โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยจังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนเทพอุดมวิทยาจังหวัดสุรินทร์ และโรงเรียนบ้านตะเคราะห์จังหวัดสุรินทร์ นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษานำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการขับเคลื่อนกิจกรรม และพัฒนาการดำเนินงาน สู่การเป็นสถานศึกษาต้นแบบนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา ได้รับการนำเสนอผลการดำเนินงาน ในโครงการฝึกอบรม และพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านปฐมภูมิ และพัฒนาระบบการดูแลสุขภาพปฐมภูมิ เขตสุขภาพที่ เก้า นำเสนอผลการดำเนินงาน ในกิจกรรมพิธีเปิดคลินิกวัยรุ่น และโครงการรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพวัยรุ่น เยาวชน และพัฒนาระบบบริการคลินิกวัยรุ่น ณ โรงพยาบาลสุรินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา ได้รับถ้วยรางวัลประธานในพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ในโครงการประกวดแข่งขันทักษะด้านมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ระดับชาติ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนและชุมชน กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา ดำเนินงานด้วยความเข้มแข็ง เกิดความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย จนเกิดเป็นโครงการ ซิรินกรีนคลินิก เพื่อดูแล แก้ไข และส่งเสริมสุขภาวะนักเรียน โดยได้รับความร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต คือ จิตแพทย์ นักจิตวิทยา พยาบาล นักสังคมสงเคราะห์ โรงพยาบาลสุรินทร์ ในการเปิดคลินิกให้คำปรึกษา แก่นักเรียนที่มีปัญหา เกินกว่านักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาจะรับมือได้ จนโรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบ ในการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพจิตดีเด่น เขตสุขภาพที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนสิรินธรมีการดำเนินงานนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษามาอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ได้รับคัดเลือก เป็นสถานศึกษาต้นแบบการแนะแนวนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาวิถีใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบระดับยอดเยี่ยม การแนะแนวนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาวิถีใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิรินธรสร้างฝันอันสดใส แนะแนวนำใจให้เรียนรู้ บูลลี่ต้องหมดไปไม่อดสู เพื่อนที่ปรึกษาคู่ดูแลกัน